สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากินข้าวกับนี่เลย น้ำปลาร้ากะเหรี่ยงค่ะ กินครั้งแรกเลยแม่บ้านซื้อมาให้นะคะ แม่บ้านซื้อมาเป็นแบบเป็นปลาร้าของกะเหรี่ยงอะค่ะ แล้วก็มาต้มให้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น แกงตีนไก่ค่ะ แกงเผ็ดตีนไก่แล้วก็ผักเพียบเลย มินชอบมะเขือนี้มากเลยมันน่ารักมากเลยลูกเล็กๆนะคะ มินต้ม แล้วก็มีหน่อไม้ มีผักหนามผักบุ้ง มีซุปกระเจี๊ยบค่ะ ซุปใบกระเจี๊ยบเขียว ใบกระเจี๊ยบแดงค่ะ ไม่ใช่ใบกระเจี๊ยบเขียว เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ จะบอกว่าซุปอันนี้นะคะ อร่อยมาก ไม่ค่อยอยากทำหรอก เปลืองข้าวค่ะ ร้อนๆเลย เปรี้ยวกลมกล่อมอร่อยมาก เมนูนี้ไม่เคยทำนะคะ แต่ว่าทำเหมือนแกงไก่นั่นแหละ แค่มิ้นเปลี่ยนแบบว่าใส่ตีนไก่ล้วนแค่นั้นเองค่ะ นี่ค่ะ จะบอกว่าน้ำปลาร้ากะเหรี่ยงคือหอมมากทุกคน นี่เลย สีสวยแบบเอาไว้ขยำข้าวกินค่ะ เข้มข้นมาก ดู เข้มข้นมาก กลิ่นหอมมาก อวดอวด <laughs> เดี๋ยวขอชิมน้ำปลาร้าก่อนนะคะว่า เขาซื้อมาจากหน้าโรงงานค่ะ คล้ายๆกับน้ำพริกปลาร้าพม่าแต่ว่า กลิ่นคนละกลิ่นกันแค่นั้นเองค่ะ นี่เลย ได้แทะ ใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะ ผักหนาม กินข้าวไม่พูดไม่จาค่ะ เมนูนี้ได้ทำอีกแน่นอน อร่อยมาก กินใบกระเจี๊ยบเล่น ใบกระเจี๊ยบนะคะ จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ ระบบขับถ่ายจะดีมาก มิ้นเป็นคนที่ชอบกินอาหารอะไรที่แบบระบบขับถ่ายดีอะเพราะว่ามิ้นเป็นคนที่กินข้าวเยอะค่ะทุกคน มันต้องมีตัวช่วย ถามว่า น้ำหนักขึ้นไหมขึ้นเหมือนเดิมนะ แต่ว่าอาจจะไม่ขึ้นเร็วแบบ อย่างบางคนกินข้าวเท่ามิ้นนะเขาอาจจะขึ้นไวกว่ามิ้นแบบ หลายเท่าอะไรเงี้ยแต่ของมิ้นอะขึ้นเหมือนกันขึ้นค่อยๆขึ้นอะไรเงี้ยขึ้นช้าๆกินขนาดนี้ไม่ขึ้นนี่แบบแปลกมาก รสชาตินะคะ ออกแบบ มันหอมค่ะ มันหอม หอมแดงที่มิ้นเอาไปผัดน้ำมันอะ แล้วก็แบบออกเปรี้ยวๆกลมกล่อม อร่อยมาก กินผักแบบว่าไม่เกรงใจอะ แทะตีนไก่ดีกว่า นี่ค่ะทุกคน เปื่อยๆเลย เนี่ย เวลามิ้นทำกับข้าวใช่ไหม มิ้นก็กินไม่เคยหมดหรอก ส่วนใหญ่อะผักจะเปลืองมากกว่าค่ะ เลียกะละมังเถอะ ถ้าจะกินขนาดนี้อร่อยจริง เป็นคนที่ชอบกินอาหารบ้านๆ มากมิ้นอะ อร่อยมากเลยอะอันเนี้ยทุกคนเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ามิ้นมีโอกาสนะ มิ้นจะมาทำแกงอันนี้ใช่ไหมแล้วมิ้นก็จะนั่งแทะกินเฉพาะอันนี้เพราะว่าอย่างเวลากินข้าวเงี้ยมันอิ่มข้าวแล้วเราก็แทะได้ไม่แค่ไม่กี่เขาเรียกนะไม่กี่เท้าใช่ไหม <laughs> ไม่กี่อันอะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดยังไง ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวมิ้นจะทำแบบว่า แกงแล้วก็มานั่งแทะให้ดูอย่างเดียวเลย โอเค วันนี้มิ้นก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้ออิ่มมาก น้ำซุปก็ไม่หมดทุกคน แต่ผักก็คือหมดไปเยอะอยู่นะ โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ